เมื่อวันที่ 14 15 กุมภาพันธ์ 2567 ที่ผ่านมา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอลานกระบือ จัดกิจกรรมโครงการกีฬา สกร.สัมพันธ์ต้านภัยยาเสพติด ประจำปี 2567 เพื่อใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ด้วยการเล่นกีฬาเป็นอีกทางหนึ่ง ซึ่งสามารถสร้างภูมิคุ้มกัน ทั้งร่างกายและจิตใจ แก่เด็กและเยาวชนให้ห่างไกลจากยาเสพติด มีประเภทการแข่งขันกีฬา คือกีฬาสากลวอลเลย์บอลชาย วอลเลย์บอลหญิง ฟุตบอลชาย 7 คน และกีฬาพื้นบ้าน โดยมีสกร.ตำบลเข้าร่วมจำนวน 7 ตำบล
เร็ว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 
มันบวมแน่นอนอ่ะ ซ้อมมาดีซ้อมมาดี มือเท้าเอวครับมือเท้าใส่เอวไว้ สุดยอดเลยว่ะ
ครูแป๋ววันนี้เอวไม่อ่อนนะครูแป๋ว ไป ตอนนี้นำโดยจันทิมานะคะครูวัฒนามาแล้วครูติ๋วครูน้อยครูเก้า ครูแป๋วครูวันเร็วครูวันครูวันไปเร็ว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 
ในการแข่งขันกีฬาครั้งนี้ จะเป็นการส่งเสริมความสามัคคี และความสัมพันธ์อันดีต่อกัน อีกทั้งยังเป็นการพัฒนาร่างกาย และจิตใจของนักศึกษาและประชาชน ให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง สมบูรณ์และมีสุขภาพจิตที่ดี
กินเหล้ากันอยู่ดีๆหันมาอีกทีให้เพื่อนกูไปไหนวะพี่ขาไปส่งพี่เสก็เป็นคนดีจัดไปจัดไป หนูมีผัวพี่มีแผล อยากแซ่บแล้วโปรเธอแลคโตบาซิลัส ลักษิมันร้ายขอเบอร์ไว้หน่อยได้ไหม น้องทนไม่ไหวให้พี่ไปส่งได้ไหม
สกร.สัมพันธ์ ต้านภัยยาเสพติด เอ้โอเคขอบคุณมากครับผม